ภายใน Worksheet นะครับ จะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญหลักๆ คือคอลัมน์และ row นะครับ โดยหัวของคอลัมน์เรียกว่าคอลัมน์ heading จะแสดงด้วยตัวอักษร A B C ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นชื่อของคอลัมน์ เช่นคอลัมน์ A นะครับ และหัวของ row เรียกว่า row heading จะแสดงด้วยตัวเลข 1 2 3 ไล่ไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นชื่อของ row เช่น row 1 เป็นต้นนะครับ และจุดที่ตัดกันระหว่างคอลัมน์และ row นะครับ เรียกว่า Cell นะครับ ซึ่งชื่อของ Cell จะตั้งโดยชื่อของคอลัมน์และ row ที่ตัดกันนะครับ เช่น Cell ที่เกิดจากการตัดกันระหว่างคอลัมน์ A กับแถว 1 นะครับ เรียกว่า A1 แสดงให้เห็นในช่อง name box นี้นะครับสำหรับประโยชน์ที่สำคัญของ Cell คือเป็นหน่วยย่อยที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลและสูตรการคำนวณต่างๆ ใน Worksheet นั่นเองครับ